เย้
ไม่ผิดหวังเลยนะครับกับซุปตาตัวจริงนะครับสตาร์เตจขอต้อนรับบี้สุกฤษฎิ์ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสั
บ
ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบนเนอร์แอคทีฟไวท์เพอร์เฟกต์เลเซอร์จาก L'Oreal Paris และผ้าอ้อม Baby Love Play Pan ค่ะ สำหรับโชว์ที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็เป็นเมเล่2เพลงใหม่จากบี้เลยเนาะ
ครับผม
กับเพลงคนกำลังเหงา
แล้วก็รักแท้แปลว่าเธอครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงจริงๆแบบมาถึงว่าซิงเกิลใหม่หรืออัลบั้มใหม่จริงๆห่าง
ค่ะ
ครับ
หายไปนานนะนานเหมือนกันนะ
เกือบปีมั้งครับใช่ไหมหลังจากรักจับใจใช่ไหมฮะมานี่ก็เกือบปี
ครับผมนะครับซึ่งกลับมาคราวนี้มีสีสันอะไรในเพลงเพราะจริงๆในซิงเกิลแรก
ครับ ครับ
เรื่องเหงาๆนี่ประมาณนี้ก็ดู
ระวังคนกำลังเหงาซิงเกิลแรกก็จะเป็นเพลงเร็วระวังคนกำลังเหงากับชุดแบบนี้
อือหือ
อ่า
ชุดเตรียมขึ้นเครื่องบิน
business look มาก
ชอบ
<laughs> ใช่
อือหือ
นะ
ใช่ใช่ก็ชุดนี้ก็สามารถที่จะเต้นก็จะร้องได้เช่นกัน
คือแต่ว่าฟังแล้วเราชอบไปเรามีความรู้สึกว่ามัน
อ๋อ
ใช่ครับ
สนุกสนานขึ้นคือฟังแล้วอยาก
อ่าใช่
อือหือ
จะขยับอย่างเงี้ยเนาะแต่แน่นอนว่านอกจากเพลงสนุกแล้วถ้าเป็นบี้ออกซิงเกิลมาต้องมีท่าเต้นที่ทำให้
อ่าใช่ ครับ
เฉพาะเนื้
อ่าฮะ
แบบว่าแฟนๆได้เต้นตาม
อต้องเต้นตาม
ครับ
เรามาสาธิตนิดนึงได้ไหมคะ
เฮ้ยเพลงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อแต่มันดูยากขึ้นนะ
ไม่แต่ถ้าดูจริงๆแล้วแบบระวังคนกำลังเหงามันจะดูเต้นตามยากไหม
ใช่มันดูยากขึ้นน่ะ
เต้นตามจริงๆเต้นตามอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเพลงนี้เราอยากให้ใช้ feeling ในการเต้นมากกว่าเหมือนเราไปอยู่
อือหือ
อ๋อ
แถวๆ RCA อะไรอย่างเงี้ย
นี่
แล้วทองหล่อแล้วก็ครับจริงๆขาเนี่ยไม่ยากเลยจริงๆถ้าเกิดว่าฟัง
ขอนิดนึงขอนิดนึง
feeling ปุ๊บเราโยกธรรมดาสบายๆก่อน
อือหือ
โอเค
ตามจังหวะได้จริงๆ
ครับ
อ๋อ
อยากให้เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่ม step เข้าไป
อืม
ค่ะ
ขาคนเราเนี่ยมันเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์อาจจะเปิดเข้าทีละข้างหรือสองข้างหรือสลับกันนะฮะหรือสลับ
อ๋อพี่
อืม
กันเข้าไปก็ได้
ก็ทำสิ
แหม
อย่างงี้ก็ได้นะฮะ
อ๋อ
เอา
หรือจะเปิด
แค่เปิดเข้าเปิดออก
แล้วก็เดินกันไปเปิดเดินกันไปอย่างเงี้ยเอามา mix กันให้หมด
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะมันเดินดู
เลย
อ๋อ
ไม่เป็นคนปกติเดิน
มันก็นิดนึงมันก็จะแบบมันจะมีแบบจังหวะบิดๆนิดนึงอย่าง
อ๋
โอ้
เงี้ยแต่ว่าเน้นสิ่งที่เน้นคือก็มีเปิดเข้าเปิดออกแค่นี้เลยครับ
อ อือหือเพราะฉะนั้นครั้งนี้คอนเสิร์ตส่วนตัวก็จะ
เออ
ครับ
จัดสนามหลวงครับเพราะใช้พื้นที่เยอะหน่อยเพราะเ
โอ้ย
ไม่ต้อง
น้นเต้นด้านล่าง
โอ้โห
ที่เดิมดีแล้ว
เอาเหรอ
1 ตารางเมตรก็โอเคอ้าวเราไม่คิดจะทำเลยเหรอครับ
จากที่เดิม อ๋อตะกี้ทำตามมันนะพี่ไม่ได้ดูเหรอ
อ้าวโห ผมอยากดูพิธีกรทำบ้าง
เอาแล้วทำพร้อมกันสิ
เออ คือให้ทำได้ว่าแต่ตะกี้ทำแล้วเหมือนเดินไป
อ๋อได้
เก็บไว้ให้พี่อ่ะแต่ชอบ
โอเค
อ่ะ
MV เท่
ครับ
ครับผม
มากอ่ะถ้าถามถึงเรื่อง MV ก่อนนะก่อนถึงใหม่นะมันจะมีเป็นแบบว่ามีนางเอก
ครับ
MV ใช่ไหมที่แบบว่าไม่มีเวลาให้แล้วก็เลยทะเลาะกันอะไรอย่างงี้อันนี้มาจากชีวิตจริงหรือ
อ่าฮะ อ่าฮะ อะไรอย่างเงี้ย
เอ
เปล่า
ก็เอามา mix บ้างจริง
อ
มีหรือเปล่า
บ้างปลอมบ้างสลับกันไป
มีไหม
เออ
อันเนี้ยแบบมีแฟนแล้วแบบไม่มีเวลาให้แล้วแบบมีผู้ชายคนอื่นมารับโทรศัพท์งี้
อะไรนะ อะไรนะ ก็มีบ้างอะไรบ้างสลับ
เออ
อุ้ยจริงเหรอ
mix กันไปอะไรนะ
จริงเหรอมีจริง
พี่จอยผมผ่านมากี่ยุคกี่สมัยแล้วครับ
นี่ แล้วสรุปมันจริงหรือไม่จริงล่ะ
โอเค
อะไรนะ
เขาบอกว่าจริงแล้วไง
ก็มีบ้างไม่มีบ้างสลับกะเข้ากันไป
มาจากชีวิตจริง
เออ
แต่ว่านางเอก MV ค่ะได้คุณใหม่นะพี่กาเป็นยังไงบ้างพอร่วมงานกันแล้ว
ครับ น่ารักอะครับน่ารักมากมีความแล้วก็คือใหม่เนี่ยเล่นเป็นใหม่ดาวิ
สวยเนาะ
อือหือ
ค่ะ
กาแล้วก็เลยเราก็เลยทำซีนถ่ายแบบให้เขาถ่ายแบบเฉิด
อ๋อ
เออ
ฉงเฉิดฉายแล้วก็ ให้เขาขึ้นมาเต้นใหม่ครับเดี๋ยวขึ้นมาเต้นกับพี่นะค่ะ แล้วก็เต้นเลยแล้วก็แบบ
ไม่มีเคอะเขินอะไร
<laughs> เอานำ
โอ้โห
สบายมาก
เราไปอีก
โอ้โหนำเลยอ่ะแล้วก็แบบใหม่สะบัดผิวเต็มที่เลยผมก็เฮ้ยโอ้โหแรงว่ะ
<laughs>
ยังไงทำไงดีต้องตามไม่ทันก็แรงตามเขาเลยทีเนี้ย
อ่า
โอ้น่ารัก
อืมครับ
ครับ
เลย
ผมนะครับ
ช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยเรื่องราวส่วนตัวบ้างส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ เออ กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา Happy และ Samsung Galaxy Note 3 ค่ะ เอาพูดคุยเรื่องราวส่วนตัวก็คือเรื่องงานนั่นแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวที่บี้ไปเล่นละครเวทีที่นิวยอร์ก
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือเรื่องข้างหลังภาพอะครับที่เคยเล่นไปเมื่อประมาณ5
ค่ะ
ปี 6 ปีที่แล้ว
ค่ะ
อือหือ
นะฮะก็คราวนี้เอามาทำเป็นเรื่อง Behind the Painting ผมก็มีภาพด้วยนะ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่นี่เลยครับนี่ก็เป็น cast ที่แปลครั้งที่แล้วนะครับที่เราไป read through บทกัน
ค่ะข้างหน้าก็มีค่ะ ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ ครั้งนี้คือเราก็ต้องไปกลับกลับไปทำงานแล้วก็กลับไปทำงานแล้วกลับเพื่อที่เราจะมีความหวังว่า ครั้งวันหนึ่งเนี่ยเมื่อโปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จคือเราจะเอาไปวางไว้บนบรอดเวย์ไปเล่นที่บ
อื
ค่ะ
รอดเวย์
ม
แต่วันนี้เราก็เดินทางไปได้สักครึ่งทางแล้วครับแต่ก็ยังมีอีกหลายๆด่านที่เราค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้ครบหรือเปล่าแต่ว่าระยะทางที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่านั่นคือละครเวทีในระดับอินเตอร์แต่ละครทีวีล่ะเชื่อว่าแฟนๆอยากดูแล้วจะได้ดูกัน
ครับ
เออในบ้านเราในบ้านเรา
บ้างไหมอ่ะ
ละครเวทีก็มี plan วางไว้คร่าวๆเหมือนกันครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นหรือเปล่าต้องรอดูกันอีกที
ครับ อือหือเพราะมันต้องเรื่องของบริหารเวลาใช่ไหมตอน
ใช่ครับ
อืม
นี้หลักๆต้องทำอะไรบ้างเอางี้ดีกว่าหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
หลักๆนะปัจจุบันนี้คือก็มีซิงเกิลเพลงระวังคนกำลังเหงาแล้วก็รัก
ค่ะ
ครับ
แท้แปลว่าเธอนะฮะ
อือหือ
ก็มีซิทคอมอยู่ซิทคอมนะกับนัทแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีหนังนะที่ถ่ายเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะมีการเดินสายโปรโมทหนังแล้วก็เรียนภาษาฟิตเนสเรียนร้องอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ค่ะ
โดยประมาณก็จะประมาณนี้
งั้นพูดถึงหนังนิดนึงไหมอ่ะ
อือหือ
ครับได้ครับเรื่อง
เรื่องอะไรยังไงอ่ะ
คิดถึงวิทยา
อือหือ
น่าจะเข้าโรงประมาณกลางมีนาได้เลยครับโดยประมาณนี้
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวใกล้ๆเวลาเดี๋ยวคงได้ทราบกันอีกทีหนึ่ง
ครับผมนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันก็คือตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วมะกลางปีที่แล้วที่
ผม จ้ะ
ไปบวชอีกหนึ่งรอบ
บทอืม
ครับผม
ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้าเอ๊ะเคยบวชแล้วนี่นา
ครับ อ่าฮะเนี่ยผมขึ้นแค่นี้เอง
ทำไม <laughs>
<laughs> เออ
<laughs> ได้เล็มไปบ้างเล็กน้อยๆมันยาวช้า
แต่โอเ
เป็น
ครับ
การบวชครั้งที่สอง
ค
เป็นการบวชครั้งที่2 ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะ
มีรูปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว บวชครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
บวชเสร็จปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าติดใจ
ครับ
แต่ต้องบอกกันเลยว่าครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปบวชสักเท่าไหร่ก็เห็นว่าเจ้านายไปบวชคือพี่บอยบวชแล้วก็
อือหือ
พนักงานบริษัทหลายๆคนก็ไปบวชที่วัดนี้แล้วก็กลับมาแล้วมาเล่าด้วยความรู้สึกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วก็เอ๊ะคือดียังไงลองบวชดูก็แล้วกัน
ค่ะ ดิอืม อืม
อือหือ
พอบวชครั้งแรกเนี่ยทำให้รู้สึกว่าโอ้ศาสนาพุทธเนี่ยดียังไง
อ
ค่ะ
คำสอนดียังไงแล้วก็
ืม
ค่ะ
ไม่ยากยังไงแล้วพอสึกออกมาเนี่ยมีโอกาสคือบอกพี่บอยว่าอยากจะบวชอีกสักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสอยากจะบวชอีกได้ไหมช่วงนี้ว่างได้ไหม
อืม
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ้านไปก่อน
เออ
นะเพราะว่ายังไงเนี่ยผมมันขึ้นช้า
ยังมีงาน
นี่กำลังจะบอก
โอ้
<laughs> ปัญหาของ
ค่ะ
ใช่ใช่
การบวชของพี่บอกว่าจริงๆแล้วอย่าเข้าไปอยู่ในใต้ร่มผ้าเหลือง
ไม่ใช่อะไร
ครับ
บ่อยๆได้เพราะว่าแบบซึ้งในรสพระธรรม
ค่ะ
ครับ
ความใฝ่ฝันในอนาคตไกลๆคือถ้าสมมุติว่า ถ้าใช้ชีวิตโสด
ครับ
เห็นบอกว่าอยากบวชตลอดชีวิตไปอย่างนี้เลย
แต่ว่าต้องแบบสมมติอารมณ์แก่ๆนะแบบแก่แล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
60อย่างงี้
ไม่ได้มีภาระลูกเมียต้องดูแลอะไร
<laughs>
ก็โสดไงสมมุติว่า
อ่า
แก่ๆแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวก็เลี้ยงหมาหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ย
โสดสมมุติไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ย
<laughs> ก็จะบวชอย่างเงี้ย
อ่ะ ไปบวชก็แล้วกัน
อ๋อแต่ยังไงแต่งงานมีครอบครัวก่อนนะ
เอาละครับทำไมครับ คุณจะรอวันนั้นเหรอ
ไม่ใช่ อยากดูวันที่มีครอบครัวเขาเป็นคนน่ารักแบบนี้ไงก็จะได้
ครับ
ต้องเป็นคุณพ่อที่น่ารัก
มีแบบความน่ารักน่ารักต่อไป
จะมีลูกสักกี่คนครับ
ครับ สองคน
เฮ้ยเฮ้ยตอบแทนแล้วด้วย
รับด้วยนะอย่างรวดเร็วนะครับผมก็เรียกว่าเป็นซุปตาที่ครบเครื่องทั้งทาง
อ่า ค่ะ
ครับ
โลกแล้วก็ทางธรรมผมฝากผลงานกับคนไทยทั้งประเทศดีกว่า
ค่ะ ใช่
ครับผมฝากผลงานนะครับก็ฝากถึงซิงเกิลเพลงระวังคนกำลังเหงานะครับแล้วก็เพลงรักแท้แปลว่าเธอซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของผมนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานหนังเรื่องคิดถึงวิทยานะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ค่ะ
ครับผมนะครับนี่แหละครับคือซุป
เป็นกำลังใจให้
ครับ
ตาตัวจริงนะครับแวะเวียนมาสตาร์เตจกี่ครั้งไม่เคยทำให้เราผิดหวังบี้สุกฤษฎิ์
ครับ
เย
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
้
ับ
จ้าครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณบี้มากๆเลยค่ะแล้วต้องขอขอบคุณนะคะสภาพพิธีกรจาก
ครับผม
CBS Chap และ Just Pow ค่ะ
ครับผมนะครับแต่ว่าบี้ยังมีปิดท้ายอีกหนึ่งโชว์ครับไหนๆมาสตาร์เตจทั้งทีโชว์เพลงใหม่ไปแล้วแล้วก็บอกว่าหลายๆคนคิดถึง
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องขออนุญาตเอาเพลงดังของเขาทั้งหมดนะเพลงฮิตมารวมเป็นอีกหนึ่งโชว์แล้วกัน
ครับ ครับผม
ครับผมนะครับอีกสักหนึ่งโชว์แล้วกันนะ
ยินดีครับ
ครับผมนะครับปิดท้ายกับบี้สุกฤษฎิ์ครับพวกเราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงกับ Star Stage สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yeah, yeah, yeah. You. เขา คือคนนั้น คนสำคัญที่เธอให้รักไปแล้วแล้วฉันควรทำยังไง ในเมื่อเธอฝังใจอย่างนั้น ความทรมานที่เสียเธอไปใคร มันไม่เท่าเสียเธอให้เขา ก็เพราะเขาคนนั้นคือตัวฉันในวันเก่าคนที่เธอเคยความรักไปหมดใจ อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไรอะไรที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้ เพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เหมือนเธอไม่สนใจอีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอ หมดใจ บอกได้แค่รักมากมายรักเธอมากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจ มันมากมายล้นออกสายที่ฉันมี ก็ถึงเมื่อไรไม่รู้รู้แต่จะรักทุกนาที ที่ยังหายใจ I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่ คนที่โทรติดมาเมื่อวานตอนเช้าคนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่า